ชื่อเรื่อง สุสานมังกร พลังแห่งราชา เมื่อหยางซือและหลินชิงกลับมาถึงนครหลวงจิ้งอูพวกเขาพบว่าอาณาจักรได้รับผลกระทบอย่างมาก จากการโจมตีของศัตรูที่ใช้พลังมืดประชาชนต่างหวาดกลัวและหมดหวังในอนาคตจักรพรรดิแห่งจิ้งอูได้ส่งคำสั่ง ให้จัดการประชุมใหญ่เพื่อประกาศข่าวดีแก่ประชาชน และสร้างขวัญกำลังใจ ในการประชุมใหญ่หยางซือและหลินชิงได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น จากประชาชน และขุนนางทั้งหลายจักรพรรดิยืนขึ้น และประกาศความสำเร็จในการปลุกพลังแห่งมังกรความมืดที่ครอบงำอาณาจักรถูกขับไล่ออกไปและแผ่นดินจิ้งอุกลับมามีความสงบสุขอีกครั้ง ประชาชนต่างส่งเสียงเชียร์และปรบมือเพื่อเป็นเกียรติแก่หยางซือและหลินชิงจักรพรรดิมอบเหรียญทองคำแห่งมังกร ให้แก่พวกเขาเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความสำเร็จในเวลาเดียวกันจักรพรรดิยังประกาศแต่งตั้งหยางซือเป็นแม่ทัพใหญ่แห่งจิ้งอูและหลินชิงเป็นอาจารย์แห่งวิทยาศาสตร์และโบราณคดี เพื่อให้พวกเขาได้ทำงานร่วมกันในการปกป้องและพัฒนาอาณาจักรต่อไป หลังจากการเฉลิมฉลองความสงบสุขกลับคืนสู่แผ่นดิน จิ้งอูประชาชนกลับมามีความสุข และมีความหวังในอนาคตหยางซือ และหลินชิงทำงานร่วมกันเพื่อฟื้นฟูอาณาจักรพวกเขาใช้ความรู้และความสามารถในการปกป้องแผ่นดินจากภัยคุกคาม และพัฒนาวิทยาการให้ก้าวไกล ในเวลาเดียวกันหยางซือและหลินชิงยังคงเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับคนรุ่นหลังในการใช้ความกล้าหาญและความมุ่งมั่นในการสร้างความเจริญรุ่งเรือง ให้แก่แผ่นดินพวกเขาเป็นสัญลักษณ์ของความพยายามและความเชื่อมั่นในการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมและความสงบสุขในสังคม พลังแห่งมังกรไม่ได้เป็นเพียงแค่ตำนานที่ถูกเล่าขานแต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของการฟื้นฟู และการปกป้องอาณาจักรความกล้าหาญและความสามารถของหยางซือ และหลินชิงได้สร้างความหวังให้กับคนรุ่นหลังในการต่อสู้กับความยากลำบาก และการพัฒนาตนเอง ในที่สุดอาณาจักรจิ้งอุกลายเป็นแผ่นดินที่เจริญรุ่งเรือง และสงบสุขประชาชนมีความสุข และมีความหวังในอนาคตตำนานของสุสานมังกร และการปลุกพลังแห่งราชาถูกเล่าขานเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลังในการใช้ความกล้าหาญและความมุ่งมั่นในการสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่แผ่นดินอย่างยั่งยืน